น้องกิ้งสบายดีนะลูก กิ้ง
มันลงหน้าลงห้วย
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนเด้อ
มันเป็นฝุ่นพัก
สบายดียามที่เที่ยงพี่น้องมื้อนี้เฮา สิมาเฮ็ด แนวกินเนาะกิน อันนั้น ปลาเผาหรือว่ากินพันปลาหรือว่าเมี่ยงปลาเนาะพี่น้อง เพิ่นมาเป็นปลานิลเนาะตอนนี้แม่น้ำกิ้งเพิ่นกำลังใส่ขี้มันอยู่ ใส่ขี้มันออก บ่เอาออกหลายปานใดก็ได้เขาบอกว่าโจะอัตบีมันเฮยออก เออดีๆที่ลูกเอาดีๆนะ สบายดีพ่อแม่ปลาดุก
จะสิมายืนอยู่แดดนำเฮ็ดหยังล่ะลูก
สบายดีพ่อแม่ปลาดุกนะลูก
เข้าห่มไว้ไว้มันแดดไว้ไว้ ล้างขี้ล้างตดมันออกก่อนจะไปล้างอีก
ปลาสองโตเนาะแต่ก็ มันยังกินเพิ่นว่าปฏิอันนี้นำ หัวหมูนำ หัวหมูใส่นำคล้ายๆว่ากินแบบ พันกินเนาะผู้สิได้ขี้มันนี่เนาะ
เอาไม่เคยขี่มันจะ เสียดาย
บ่ปิ้งให้เจ้ากินเนาะ
ปิ้งให้เจ้าได้กิน
แล้วมัน
ให้มันลงหน้าเขาลูกมันจังเป็นฝุ่น
ไหลไปลูก ไหลไปใส่หน้าอาบห้องเป่งเขาเลยเนาะนะ เป่งเขาใจตัวมัน ให้ตัวมันแห้งหั่นแหละให้ตัว มันบ่ค่อยอยู่น้ำปานใดให้เราต้องเป่งเขาเรื่อยๆ เดี๋ยวจักหน่อยจังสิ ปิ้งแล้วก็สิ เก็บผักเก็บหยัง ล้างฟืนล้างไฟ ไฟจะล้างแล้วแต่บ่เฮ้ย
ล้างแล้ว มาดูปะ
ไปเข้าห่ม
มาดูมามันเหาะมันเหาะ
ไปนี่ บางทีขนาดแม่น้ำกิง ใหญ่คือหยัง ไป โอ้ โอ้โหคืองามแท้จริงเอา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  เอาเอา
จะแม่นสะมันเหมือนเนาะ กะย่ายังสิทำความสะอาดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าไปเก็บคนสินค้าสินค้า <coughs> อันนี้คือสินค้าเฮาเนาะพี่เนาะปลูกไปตั้งแต่ถึงปีกาย กินไปแต่ก็บ่เบิดจักเทื่อ สองกอสามกอ ปลูกกับอ้อยอ้อยถมมันหมดละ นี่ก็ เรียบร้อยเนาะแม่พิงมันใส่อันนี้ สินค้าอีหยังเรียบร้อย ก็ปิ้งแนวนี้เด้อนี่เด้อ เมื่อกี้เฮาก็เบอร์ว่างอลังการดีๆพี่น้อง
ใช้สตอก คุณเดตอกกันนั่นตอกมัดกะอันนี้
เนี่ย
ฮะ อาลำหนึ่งบ่ อีหยังลำหนึ่งอ๋ออีกคำหนึ่งบ่หรอ เด้ตอกตัวสั่นก็มี ติดทานเรียบร้อย จะบ่มีเกลือใส่มันสิบ่ไหม้บ่ล่ะ
เกลือจัก น้อยเดียวบ่เกลือเอามาหน่อยครับ บ่ได้เอาออกมาเนาะ
ลืมเนาะบ่คิดว่ามันหมดได้ บ่ได้เบิ่ง
ก็บ่ใส่มันนะ
สองโตแล้วก็หมูพร้อมนี่เด้ หมู ก็สิหั่น หัวเนาะ จะบ่อยากปานนี้
เรียบร้อย
สิย่อยใส่กระปุ้นข้อยบ่ล่ะ แล้วก็เอาไปทีละอันพุ่นตั่ว
ไม่เหียมันยาวหลาย มันใหญ่นะเอ้า
ยาวหั้นแหละมันจั่งบ่ฮ้อนเอ้า พี่น้องก็ตกอุบลงค่ะ ทานก็สำบายเนาะ ทานเจ้าของ ผิงไฟอ่อนๆแบบเย็นๆเนาะ เพราะว่ามัน บ่มีเกลือมันสิไหม้ก่อน
แบบเย็นๆมันก็บ่สู้เลย
อีดากินหยังลูก กินปุ่นบ่ กินปุ่นกับหยัง กินปุ่นกับข้าวโอ้ <laughs>
มาคักแท้โอเคกินปุดกับข้าว
กินปุ่นกับน้ำปลาแม่คุกน้ำปลาให้กิน มันคือเป็นอยากมืดๆเนาะเฮ้ยเนาะ เราบ่ได้เช็ดหน้ากล้อง
บ่เบิดเว้ยจ้ะเบาไปเด้อ
บ่ อ้าวเว้าไปเด้ออิหยังคะนี่มันมืดอีหลี
จ้า
มันเป็นมั่วๆอีหลี
โอเค ใช่มันสิหมู
ตาข้อยสมุ
เอ้ยสภาพ
เดี๋ยวถามมันสุกก่อน
ทำไมมันไหม้แบบนี้
หน้าตาบ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้อง
มันบ่มีเกลือเนาะ มันก็เลยแบบว่าไหม้เกล็ดมันนะแต่ว่า เวลาเรากินเรากินแต่เนื้อนะเนาะเกล็ดมันเราก็ลอกออกคือเก่านะ เก็บผักไป
ไป หลังจากที่เราเอาปลาสุก เราก็ไปเก็บผักก่อน อยู่สวนของเราเอง เก็บผักสลัดก่อนนะเนาะ
อืม ถามพ่ออยู่หันนั่นละ
มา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 คาสิมาก็มาดุ
มาติเด้อ
เย่ผักสลัดก็กำลังพอกินเนาะ
เดินเชาะพี่น้อง กำลังงาม
กำลังนะ ทำสิผัก
นี่แต่เสียงหัวมาก่อน
ใจเอง
เอาซ้ำ
ใจเป็นยังเนาะ
ได้ซ้ำหนึ่งก่อนเฮ้ย อันนี้ก็เป็นผักหอมป่อนกับผักหอมป่นเนาะ ปนกัน
ผักหอมเปาะ พอบ่พอ ผักหอมป่นก็บ่ค่อยได้ปานใดอันนี้หันเป็นผักอันนี้ได้เฮ้ย
เออ
ผักจังสายล่ะ
ผักทางสายมาสิ
แม่นกับผักอันเนี้ยคือแนวนั้น
โอ้นี่นี่บ่
เออ
แม่นใช่ปะ
แม่น
โอ้กุ้ยช่ายนี่พี่น้อง แต่แม่น
เดี๋ยวสิคิดว่าผักหอมป่นเต็มนานบ่ เอาไปยังลูกแกะให้ยังล่ะ
ปวดเหี่ยววะ
อ้าว
อันนี้ก็เป็นนั่นแหละกุ้ยช่ายนั่นแหละที่แม่น้องพิงเพิ่นบ้าน
มันแดดนะเฮ้ยลูกมามา
แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมากเล่นเนาะก็ต้นหมากเล่นพี่น้องเห็นว่าเป็นหมากเลย นี่เป็นหมากไปเลย มะเขือเพิ่นกำลังเป็นหมากเนาะ นี่ เป็นหมากนะมะเขือ
ปีไปทางใด
บักถั่วเก็บเอาอยู่ว่าบักถั่ว
ทำไมเห็นทางหลังบ่ข่อยเอามา
มีบักถั่วอยู่เนาะบักถั่วปีนะพี่น้อง
เขาไปห่มนะลูกมันแดดลูกเอ้ย จะแม่นสะใจเหรอ
แดดนะลูก เออบักถั่ว
พาลูกเขาห่มไปไป
ปะดาไปเขาห่มปะ กินบักถั่วก่อน เอาหมากใหญ่มันเด้อลูกเด้อ เอาอยู่ห่มก็บ่เอาเนาะเดี๋ยวพอเด็ดให้ ผู้อยู่พุ่นอยู่แคมหวยผู้ยังได้ เอาปลอดสารพิษโดด บ่มีการด่างไป เมื่อ
ด่างให้ลูกแน่ ปลอดสารพิษยังอยู่นะขี้ฝุ่นขี้ฟิน
บรรยากาศยามเพลพี่น้อง อยู่ห่างอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย บักพริก บักพริกกะงามเนาะหามันบ่ทันได้สุกปานใด แต่ว่าเก็บไปขายเรื่อยๆอยู่ หอมปนซั่น นี่ผักคะน้าให้ดีต้นบักใหญ่นี่พี่น้อง
เขาห่มลูกเขาห่มมันแดดลูก
เห็นบ่
เอาไปด่างในหมักทั่วหันทิ้งเลยด่างน้ำไปดูไป
<laughs> กะมันห่างอีหยัง ใหญ่ไว้เนาะผักคะน้าเนาะ เป็นประเภทผักที่ใหญ่ไว้เนาะ เดี๋ยวเก็บผักหอมป้อมหยังแล้วก็สิไปเตรียมล้างแล้วก็สิ หาอะไรกินนะบัดนี้พี่น้องเห็นน้ำจิ้มน้ำหยัง โอ้ กินเดี๋ยวทีหลัง เสร็จในเด้อหล่ะแล้วเสร็จในเด้อเสร็จเสือฮะ เออเสร็จเสือ
โอ้บอกกัน
มาเขามาห่มดิล่ะ
ผักก็บ่ได้ดอก
แซ่บบ่ แซ่บบ่ขิง หืม โอเคเนาะพี่น้องทำนี่แหละเดี๋ยวเฮาสิ พุ่นละทาเบิ่งตอนเฮ็ดน้ำจิ้มต่อย่างลูกพริกแสบตา อันนี้ที่เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเราสิมาเริ่มเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มีผักมีข้าวปุ้นแล้วก็มี
นี่
พริกแดงพริกแดงเขาซื้อมาเนาะเพราะว่า พริกในกกมันบ่ทันแดง <laughs> เอาพริกดิบมันบ่คัก
พริกเขียวบ่คัก
อันนี้ก็น้ำอันนี้เนาะ
น้ำตาล
น้ำตาลที่ต้มเรียบร้อย
ตก น้ำตาลเสียบ
เช็ดแจ่วยังว่าแจ่วหวานวะ
จักแหละแจ่วสูตรข่อยนี่แหละสูตรที่เฮ็ดเป็น <laughs> แจ่วหวาน
จะสิกินแป้งนัวได้เฮ้ยสูรสจะเสียร้ายแห้ง
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วมันสิเผ็ดโพดอุ้ยมันเผ็ดมันบ่ได้แซ่บ
ขอยังเป็นโรคไตอยู่นี่
จะแม่น คนใส่เฮ้ยมันเผ็ดมันบ่ได้แซ่บลูก เผ็ดพอดี
พอแล้ว ยังไม่ใช่ส่งจะไป มันจะส่งชะตาลูกออก
อย่าไปลูกอย่าไป
ออกไว้ น่า บ่เด่นเดี๋ยวพอหายแล้วพอหายนะฮะหันไปขึ้น แต่ประหยัดมาพอหาย ประหยัดมาพอตี ฮะ หันไป พ่อบอกว่าเศร้าคือเศร้าโลด มันบอกบ่ต้องหนาบูดใส่ดอกบ่ต้องตาเกี้ยวใส่น้ำ อยากเด่นนะฮะพอหายก็เลยสึก
ไปเด่นแนวเด่นอีดาผมไปลูกไป ไปเด่นหาหน่อไม้ไปไปไปหาหน่อไม้ไป
ไว้บ่ต้องใส่ได้พ่อให้มันเป็นโรคไตอยู่แล้วเนี่ย มาหาพ่อตายอย่างนี้สะ เออ ไปเล่นอยู่นอกพุ่นเด้อ อาดไว้เด้อ เออ บ่ต้องทำตาเดือกตาใส่พ่อดอก เอาไว้
ใช่เลย
ถั่วดินใส่ถั่วดินต้องใช้หลายมันจั่งแซ่บแจ่ว
ถั่วลิสง ถั่วดิน
ปลาก็สุกเลยเนาะสองตัว
คนให้แน่พ่อ
อันนี้คือจิขัวหมูใส่น้ำเนาะ ขัวหมูแบบว่า ใส่แต่บวง
คอยเด้อ
คล้ายๆว่าขวดแล้วก็ไปพันใส่นะ กินใช่นะ แม่หมดแล้วมีปลา มีหมูเนาะ
บ่วงกระจับเอาติดุมันตกลงกระจับเอาตี เอาฟ้าปิดไว้ดูเอาฟ้าปิดไว้
เป็นน้ำจ้ะ เรียบร้อย หน้าตาน้ำจิ้มก็จะเป็นแนวนี้ โอเค เตรียมตัว
เอาปลาเปิดมาโหลดหมูข่อยชุกจะบ่หมูข่อย
รับประทาน ชุกไปแล้วนี่ปลากินตัวหนึ่งนี่นะนี่เนาะ
ปลาไหลพอตัว
แต่ว่าปลาอีพอเรา อยู่บ้าน เขาเมื่อวาน พอแล้วใช่ไหมตอนที่บ่ายๆคนน่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงนะ
ได้
มากินก่อนเรา
เรียนยังเรียนหน้าบ่
ดินหน้าเอา
อ่ะ
ปลาตัวหนึ่งเนี่ยก็ตักเอาหมูน้ำอีกครึ่งหนึ่ง ไป
เดี๋ยวขอปรุงน้ำจิ้มก่อน
เดี๋ยวสิเตรียมสถานที่กัน กินอยู่เตียงนี่นะ หิวเข่าหิวเข่าหิวเข่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มา พันปลาแซ่บๆพี่น้อง อยู่นะเนาะ
กินได้เอา
อยู่ห่มไผ่โดยนี่ได้แม่กำลังสิป้อน โอ้ยเบิ่งแม่สิพันให้เบิ่งจักบาท
นี่ลองลองลอง
สองคนนี่แหละพี่น้องมื้อนี้
ลองลองลอง
เพราะว่าอีพอเขามาหวานเนาะ
ดำแก้วดิ
จงใบให้เอาตำแจ่วพอบ่นี่ปะโธ่เฮ้ยเอ้าเฮะ
กินได้ไหมล่ะปาน
เอาทำไมดุ จะอยากจะปลาบ่ หืกินยังจ้ะ
เอาจับปลา
ให้พอรอนป้อน โอ้ชะดี
เอาปลาลู
เห็นผักได้เนาะ ก็เลยคิดอยากพันปลาพี่น้องเอ้ย ผักสลัดกำลังงาม
แซ่บอยู่ได้
แซ่บไปเลยเฮ้ย โอ้ยอิหยังซะมาแนวโยดลงแนวนี้
ตักน้ำ
เอาบ่แม่พันให้กินบ่ หืม พันจำแจ่วเอาบ่ เอาเนาะ ใส่ปุ่นพร้อมเนาะ จำแจ่วน้อยหนึ่งเนาะมันสิเผ็ดเนาะอู้ยสะเป็นตาแซ่บอ้าปากอ้าปาก เฮ้ อือพอคือว่าสิเอาให้บ่กินให้พ่อรอนป้อนบ่
บ่อยากนะมันกินข้าวโพดอิ่มละ
กินข้าวโพดเบิดเป็นผักผู้เดียว
อืม
ผักบักใหญ่
มันคิงจะสบาย
แถมปลอดสารพิษ
อ้าว
ดีหรือบ่น่ะ เอา
พี่
อืม สบายดีพ่อแม่ปลาลูก
พี่ปาดู
มากินข้าวน้ำขิงเด้อว่าซี่
มาดินโดดนำเลี้ยงเด้อ
กินข้าวเพลว่าซี่
ดินโดดแม่
<coughs> ปิ้งปลา
เป็นบ้า
ปิ้งปลานิ่น
บ้าเนียน
กับหมู
ทำมือ
มาเด้อแซ่บๆแซ่บๆ
จับเด็ก
สวัสดีจ้า
ปีตา
สวัสดีจ้า
ปีตา
น้องขิงจ้า
น้องเลี้ยงตา
<laughs> ข้ามสิกินก็คิดบักดนหนึ่ง
กินก็กินได้ดอก กินบ่ใส่ข้าว
มีดอกก็ยังสิบ่อยากอยู่นะ แซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย คักขนาดเนาะ บ่ได้กินโดนเลย
นกยังมาโซกันอยู่นี่
เอาบ่หมูจ้ำแจ่ว นั่น
ผักหลายๆจักสิใส่ตัวใด
อันนี้ดาอยากตัวใดดาก็จับเอาโดดกินโดด นี่เด้ อยากก็จับกินโดดลูกเด้อ
มา หายแล้ว
โดย กินโดดกินโดด น้ำจิ้มกระเพ็ดดีเฮ้อ แอปเปิลจะอยู่ไส หืม
หอม แม่หอม
หอมมาล่ะ ยิบกินโนดยิบกินโนด
อาปาด
ฮะ
อาปาด
อยากใส่ผักอีก
พันบ่ เอาถือ อืม
ใน
อืมเอ้า <laughs> เข้าปากเลย
ใช้บนน้ำ
ใช้ปุดน้ำบ่โอ้ย มาสิจำแจ่วให้มา จำเองบ่ คันป้อนเพิ่นบ่ค่อยมากินดอกพี่น้องเอ้ยส่วนมากเพิ่นจะมากินเองเนาะเฮ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำอยู่เรือนคือกันเพิ่นจะบ่ค่อยให้ป้อน จะบ่ค่อยกินหั้นนะ คันกินก็กินเอง
พ่อ
พอมันสิเผ็ด
อืม กิน
มัมๆ
อือหือ
แซ่บบ่ ฮะ แซ่บอยู่บ่ ไก่น้อยก็พอไก่น้อย
โซ
เอาบักถั่ว อะไร
ปั้นเองเอาด้วยหลายเด้อ กินเองเอาเด้อ ลมบ่อยๆพี่น้องเย็นเย็น
น่านอนขนาดนั้นอยู่นะ อืมจับมัน ลูกข้อยบ่ถึง อืม <laughs> จับหน่อยก็บ่เอาอีกได้ จับได้ได้ จับแจ่ว เก่งขนาด เข้าอยู่บ่
น้องคำใหญ่ๆจากบาทมั้ง
อืม
ยั่วจากบาท ตักเอาโลดนี่ อืม
ปลานิลก็ซื้อมาแล้วบ่แม่นปลานิลในหนองเจ้าของบ่ทันได้ใหญ่เนาะเนาะเอาอยู่บ่ลูกโอ้โดยปุ่นปุ่นปุ่นนั่นๆแน่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
<coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปมันก็สิยาวเนาะก็ขอบใจขอบคุณ <coughs> ที่เบิ่งผลงานจนจบคลิปเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดีล่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี <laughs> กล้ากิน
ยังพัน บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย
<laughs> แซ่บได้บ่สิล่ะแซ่บหลายบ่แม่สบายดีพ้อกันคลิปหน้าบ่แม่